สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ บ้านพี่อโนชาค่ะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกคนนึงนะคะ วันนี้สระเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาส่งสระให้พี่นะคะ ให้พี่อโนชานะคะ เป็นสระขนาดแปดคูณสี่ค่ะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาตินะคะ มีม่านน้ำ และก็มีจากุซชี่ด้วยค่ะสระนี้นะคะ เป็นสระน้ำล้นนะคะสระนี้นะคะ ราคาเจ็ดแสนกว่าบาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปทำสระสวยๆ น้ำใสๆ ให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พร้อมสระสวยๆของเรา รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ